Lamborghini อะไรผมไม่อยากขับนะไม่ชอบพอร์ตอะไรที่แพงๆอ่ะผมก็ไม่ชอบนะแต่ถามว่า Lamborghini พี่เอาไหมเอา
รถที่ชอบที่สุดในตอนนี้ที่เคยสัมผัส
ผมว่าก็เอาแบบไม่ต้องขับนะก็นั่งแบบสบายๆเอาผ่านถ้าขับเองก็เป็นพวก CX-5 อะไรเงี้ยนิ่งๆเบียร์ยังอยู่ปะเนี่ยไม่เดี๋ยวมาหาพี่หน่อย รถในฝันชอบรถไหน
ชอบตระกูลฮอนด้าที่ชอบจริงๆชอบมัดแตงเพราะได้เคยเข้าไปนั่งอยู่ครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าชอบ
ป่าเทพ มานี่เดี๋ยวบอกอะไรคุณทำอะไรผิดไปปะเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอะไร
ทำอะไรผิดครับ
ไม่รถในฝันรถคุณรถอะไรเอา
รถบรรทุกเบียร์ครับรถที่บรรทุกเครื่องดื่มได้เยอะๆครับผมเน้น meeting ครับ รถบ้านเหรอ
อันนี้คือ ผู้บริหารเราชอบรถอะไร
ลอตเตอรี่ครับ <laughs> รถที่ฝันเป็นเด็กนะครับผม Honda Accord G11 เนี่ยที่โบราณโบราณเนี่ยเหมาะกับผมแล้ว คู่ควรกับ Honda พอแล้วอย่าไปหวังสูง
อ่ะพี่หนุ่ม มันถามหน่อยความฝันตั้งแต่เด็กรถในฝันน่ะรถอะไร
เนี่ยอะไรรถในฝันนี่ไงชอบรถกระบะมันขนของได้เยอะวีโก้แรงสะใจ